สูงสุด 9,700
โอ้
ทั้งทุนทั้งกำไรนะคะ
เก่งมากๆนะคะ
แต่ก็เหลือไม่เยอะนะคะ เพราะว่าขายถูก มันก็จะเหลือไม่เยอะหรอก
ว่าแล้ว
เหลือพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
เมื่อก่อนทำอะไรอยู่อะคะ
ทำโรงงานค่ะออกมาก็ขายเลยนะคะ
คะ
วันแรกเลย ขายได้ 3,000 ดีใจมาก นี่ลูกนี้มันเล็กหน่อยเดี๋ยวใส่มะม่วงเข้าไป
ค่ะ อ๋อเล็กไปแถมอีก ฮะถ้ารู้สึกว่าน้อยไปแถมอีกแถมผลไม้อีก
นี่ค่ะ
นี่อลังการงานสร้าง25
25 บาท
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเขาดินค่ะตำบลนางแก้วอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะวันนี้นะคะโมจะพามาดูร้านเด็ดๆอีกแล้วค่ะทุกคนซึ่งที่จังหวัดราชบุรีนะคะเขามีร้านเด็ดหลายๆร้านเลยนะคะหนึ่งในนั้นนะคะจะเป็นร้านผลไม้ค่ะโอ้โห25 บาทนะเขาให้เยอะมากๆเลยโมดูในรีวิวมาแล้วก็แม่ค้านะเป็นคนตลกเฮฮามากเลยจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนั่นก็คือร้านเด็กๆไปเหอะชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เด็กๆไปเถอะ25 บาทจุกๆไปเลยนะคะ <laughs> ชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ ผลไม้เต็มตู้จัดเรียงได้สวยมากๆเลยค่ะแคนตาลูปมะม่วงฝรั่งลูกไหนก็มี ตกลงลูกไหนคะ <laughs>
นะถุงละ25
สับปะรดน่ากินมากทุกคนค่ะ
ถั่วมันกรอบ
อลังการฉ่ำมงหยามากแคนตาลูปแบบ
อ๋อฝากไปแล้ว
ครึ่งลูก
ครึ่งลูก 25 บาท
แคนตาลูปครึ่งลูกจ้าเป็นลูกไหนลูกชมพู่นะคะแล้วก็จะเป็น
มันแก้ว
มันแก้ว
นครปฐมค่ะแตกแล้ว
เนาะ
เดี๋ยวต้องซื้อใหม่แล้ว
ตู้ซื้อจากนครปฐมนะทุกคนนะพริกเกลือมี5อย่างเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันนี้เริ่มจากพริกเกลืออะไรจ๊ะแม่ค้า
นี่พริกเกลือลาวค่ะ
พริกเกลือลาว
อันนี้ไทย อันนี้กะปิค่ะ มันเป็นกะปิน้ำปลาหวานค่ะ
กะปิน้ำปลาหวาน
อันนู้นพริกเกลือบ๊วย
อันนี้พริกเกลือบ๊วยนะคะแม่ค้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อทิพย์ค่ะ
คุณทิพย์นะคะโอ้โห ขายผลไม้ถุงใหญ่ถุงโตเลยได้ข่าวมานะคะ
ใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่มากมีผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
<laughs>
มีที่แนะนำอะไรบ้างคะ
อร่อยทุกอย่างนะคะ อันนี้มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ จุกๆไปเลย25 บาทน่ากินมาก
โอ้นี่โอ้โห
ดู
25 บาททุกคน
กระท้อนนะคะกระท้อ
อันนี้นี่ได้3 ลูกอ่ะ 25 บาทนะคะ
นยำ ค่ะถ้าเล็กก็จะ
พริกเกลือแบบจุกๆเออ
ค่ะ ถ้าเกิดลูกใหญ่ก็จะได้ไม่ถึง3ลูกนะคะ
อ๋อแล้วแต่ขนาดใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้
อืม
ผลไม้แช่อิ่มยำน่ากินมาก
อ่า อ๋อนี่ยำ
ค่ะ
นะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
ทุกอย่าง 25หมดเลย
25ค่ะพุทราค่ะ
เออ พุทราพุทราน่ากินนะแล้วเขาทำพริกเกลือถึง5อย่างเลยนะคะ
พุทรา อันนี้ ก็ในถังก็มีนะเดี๋ยวให้ดูอลังการงานสร้าง
ในถังอะไรจ๊ะ ไหนในถังก็มีทุกคน
ปึ๊บ
ว้าว
อันนี้ลูกไหนนะคะลูกไหนนี้เชอรี่ดอยถูกๆเลยนะคะ25 บาท
เออ อืม ลูกไหนก็แบบว่าดูดิ
น่ากินมาก
ในนี้แบบอลังการมากอะทุกคน
ที่ อื่นไม่รู้แต่ที่นี่25พอ
นี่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  โหรู้ดูชมพู่ดิเต็มเลยอะยกชมพู่หน่อยดูหน่อยนะคะ
คุณพูดถึงอลังการงานสร้างอุ้ยอะไรร่วงไม้ร่วง
อุ้ยอุ้ยไม้หกไม้หก
นี่ค่ะ
นี่อลังการงานสร้าง25อะ
25 บาท ค่ะไม่จกตานะคะ
ฮะอันนี้25 บาทเหรอ
25 บาท
ได้4ลูกอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าเกิดใหญ่หน่อยก็3
ใหญ่หน่อยก็3
ใหญ่โบโบเลยก็2
อ๋อใหญ่โบโบ2
ไม่ใช่ว่า โบโบเลย
แต่ 25คือโหได้เยอะมากเลยนะคะ
25
โอ้โห
เนี่ยค่ะตามขนาดไป
นี่ ตามขนาดนี้3อันนี้4นะคะ
นี่ก็จะเป็นสับปะรดปัตตะเวีย
โอ้ปัตตะเวียง
หวานฉ่ำเลยนะคะ
สับปะรดใต้
หวานฉ่ำเลย ใช่
ค่ะ โอเค
หวานฉ่ำหวานกรอบ
ขายมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
น่าจะสักประมาณ3 ปีกว่าแล้วค่ะตอนนี้
3ปีกว่าอ๋อ กินไหม
อ่ะไม่แดกอย่าแดกแล้วแต่อาที่สบายใจ
ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้
อะไรอีก
แล้วก็น้ำส้ม
น้ำส้ม3 ขวด50ขวดเดียวยี่ต้องเอา3 ขวดนะ
<laughs> เขามีน้ำส้มขายด้วยนะคะ
ส้มคั้นสดนะคะ
คั้นสดขวดละ20 3ขวด50นะจ๊ะนี่
อ่ะ75จ้ะ
ค่ะ มีจุดเริ่มต้นยังไงคะทำไมถึงแบบว่ามาขายเป็นผลไม้สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่ามันเป็นอาหารที่ว่าคนกินแล้วมันได้ทุกเพศทุกวัยอะค่ะไม่เบื่อด้วย
ค่ะ อืม
หลากหลาย
แล้วสูตรพริกเกลือมาจากไหนคะ
เด็กยันแก่ คิดเองค่ะคิดเองทุกอย่างเลย
โอ้เก่งมากๆเลยแล้วเมื่อก่อนทำอะไรอยู่อะคะ
ทำโรงงานค่ะ
อ๋อออกมาขายผลไม้เลยใช่ไหมคะ
อุ๊ยอุ๊ย ค่ะออกมาก็ขายเลย
อืม อะไรเนี่ย
รับได้แม่นมาก ออกมาวันแรกขาสั่นหมดเลยหัดขับซาเล้งอยู่1
ค่ะ
วัน ขาสั่นหมด
<laughs> วันแรกนี่ลูกค้าผลตอบรับดีไหมจนถึงวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันแรกเลยนะคะวันแรกเลยขายได้ 3,000ดีใจมากวันแรก้
อืม โอ
เลย
เก่งมาก
วันแรก
ขาย 3,000ทุน 4,000 อ๋อ
ทั้งทุนทั้งกำไรนะคะ ทั้งทุนทั้งกำไรได้วันแรกได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
อ๋อ ดีมากเลยจนมาถึงวันนี้คือลูกค้าติด
ติดมากติดหนึบ
หนึบเลยนะคะเออ
ปัจจุบันยอดขายสูงสุด
โอ
9,700 ทั้งทุน้ทั้งกำไรนะคะ
เก่งมากๆนะคะ
แต่ก็เหลือไม่เยอะนะคะ เพราะว่าขายถูก มันก็จะเหลือไม่เยอะหรอก
ว่าแล้ว
เหลือพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
คุณทิพย์แล้วขายวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขายทุกวันค่ะ
ค่ะ
9 โมงช้าสุดหมด6 โมงเย็นค่ะ ช้าสุด
ช้าสุดแต่เมื่อวานมาสักประมาณบ่ายๆนี้ใกล้หมดแล้วนะ
ค่ะ
โหลูกค้าเยอะมากเลย
กระท้อน กระท้อน
อ๋อ
จ้ะ
ทุกอย่าง คือปอกมาแล้ว บางส่วนเนาะ
ค่ะ เพชรอะไรเปล่า เอาเลย
ลูกค้าทั้งนั้นน่ะจำชื่อได้หมด <laughs>
<laughs>
อุ๊ย สับไวด้วยนะคะ ดูดิ3ลูก25 บาท
อันนี้ปุ๋ยฝ้ายนะคะ
ปุยฝ้าย
น่าจะเล็กหน่อยแต่ว่ามันหวานมากป้านกไม่เอาอะไรอย่างอื่นเหรอ น้ำส้มแล้วเนาะ โอ้โห
นี่โอ้โห พี่เกลือเป็นพี่เกลือ อันนี้พี่เกลืออะไรจ๊ะแม่ค้า
อันนี้น้ำปลาหวานค่ะ
ปลาหวานนะคะ นี่
ขอบคุณค่ะ
ผลไม้รอบเขาเรียกว่ารอบรถเลยนะคะ <laughs> โอ้โหมายังไงนะคะ
ก็มาไง
มาซาเล้งนี่แหละ
เนี่ย นึกว่ารถบรรทุกโอ้โห นี่ค่ะเดี๋ยวเราดูกันเลย นี่
สวยไหม
สวยมากลูกหนึ่งได้กี่ชิ้นจ๊ะเนี่ย
สี่พอไม่ต้องเยอะ
4 พอ โอ้โห4พอไม่ต้องเยอะไหมคะบอกนี่ นี่
วอนี้ดีกว่าเย็นกว่า
ใหญ่ๆเบิ่มๆนะคะ นี่อันนี้เย็นๆเย็นๆ นะคะบอกเอาเย็นๆดีกว่า สวยมากดูทุกคนให้ทั้งซี่อย่างนี้เลยใครมาก็ให้ทั้งซี่อย่างนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ทุกคนค่ะ ทุกคน
ทุกคนเลยโอ้โห นี่ปกติจะเห็นเนี่ย25จะเนี่ยชิ้นหนึ่งนะคะเนี่ย นี่ดูดิชิ้นใหญ่มากยังไม่พอนะจ๊ะนี้อีก โอ้โห มันเยอะมากอะ
เยอะทุกคนนะคะ เยอะทุกวัน
เยอะทุกวันเยอะทุกคนให้แบบนี้ทุกคนดูดิ
ให้แบบนี้ทุกคน
ทุกคน25 บาทอะ เยอะมาก ที่ลูกค้าแบบร้องแบบอุ้ยทำไมเยอะจังนี้มีไหม
มีกินไม่หมดอะไรเงี้ย
โอ้กินไม่หมดเมื่อกี้ลูกค้าบอกกินปางตาย ดูดิ 25 บาทโชว์หน่อยจ้ะแม่ค้า
หล่น แป๊บนึงนะ
ได้จ้ะ นี่ ถุงอย่างนี้เลย25 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อก่อน20 ค่ะ เพิ่งจะขึ้น ไม่นานอยู่ไม่ไหว
อ๋อ เมื่อก่อน20 นะโอ้โหก็น่าจะไม่ไหวให้เยอะมาก
ไปไม่ไหว
อ่ะเดี๋ยวเราดูอันต่อไปกันเลยค่ะต่อไปเป็นอะไรคะ
ใช่
ฝรั่งแช่บ๊วยไหม
อะไรดี
มะม่วงแล้วก็แคนตาลูปแล้วก็สับปะรดแล้วก็ฝรั่ง มีเป็นกุลุตเลยทุกคนทำเองปะคะเนี่ย
ทำเองค่ะทำเอง
ฝรั่งแช่บ๊วยเขาทำเองมีสวนเองเหรอคะ
เปล่าค่ะซื้อ
อ๋อซื้อแต่เอามาทำเป็นมะม่วง
ใช่เอาทำมาทำเป็นฝรั่งแช่บ๊วยเอง
ฝรั่ง ทำฝรั่งแช่บ๊วยเองนะคะนี่ทั้งถุงนี้เลย25เหรอคะ
ค่ะ25 บาท
ไม่ได้แบบว่าลูกหนึ่ง25อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
พอ กลัวลูกค้าไม่อิ่ม
โอ้โห แม่ค้าบอกกลัวลูกค้าไม่อิ่มนะคะ
กลัวแม่ค้ารวยด้วย
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่พูดแบบนี้
<laughs>
แล้วทำไมถึงขายถูกจังเลยอะคะแบบมีแนวคิดยังไงอะ
เอาแบบว่าเราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ค่ะเราก็จะมีลูกค้าใหม่มาเพิ่ม
อืม อ๋อพึ่งพากันใช่ไหมคะ
ใช่ มาครั้งเดียวไม่พอก็ต้องมาไม่มีใครมาครั้งเดียว
อ๋อ
ทุกคนย้อนกลับมาหมด
ค่ะ สุดยอดเลย
อะไรนะคะ
<laughs> อยู่ไกล
อ๋อ
เออ
ไม่ได้อยู่ลาดลีเหรอคะ
ไม่ค่ะอยู่นครสวรรค์
อ๋อ นึกว่าอยู่แถวนี้
นี่ โอ้โห
มีชมพู่มีจ้ะ
อ่า ชมพู่ถุงหนึ่งมาแล้ว
อุ้ยกระท้อนก็มีนะหวานเจี๊ยบ สองอย่างเลย
แม่ค้านำเสนอสุดฤทธิ์ แม่ค้าเก่งมากอ่ะ
ท้อนหวานเจี๊ยบเลย
ถ้ามานี่ ถ้ามานี่แล้วได้อย่างเดียวนะทุกคนเป็นไปไม่ได้นะต้องได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะ นี่โห ถุงละ25ทุกคน ว้าว
25 บาท เดี๋ยวแป๊บนะคะเดี๋ยวอันนี้ให้น้องก่อนกระท้อนกับ
อ่ะ ได้ค่ะ
ไม่จกตานะได้เยอะงี้ถามลูกค้าได้เยอะทุกวัน
อ่า ค่ะได้เยอะอย่างนี้ทุกวันไหมคะ กินไม่หมดเลยเหรอ <laughs> ลูกค้าฟ้องนะกินไม่หมด
ทุกวัน
ดูดิ
จ้ะ
โอ้ นี่ นี่ ถ้ามาร้านนี้แล้วได้หนึ่งอย่างแปลกมากทุกคนต้องได้มากกว่าหนึ่งอย่าง ไปดูพริกเกลือดูไม่ทันไม่เป็นไร
อ่ะ50จ้ะ
นี่ พุทราฝรั่ง
แตงโม ตู้มันเต็ม
เห็นไหม นำเสนอแบบแล้วคือแบบลูกค้าซื้อด้วยนะทุกอย่างเลย เนี่ยค่ะเอาไปเลย top sale
ตู้มันเต็ม
เออ นี่ แตงโมวันละกี่ลูกจ๊ะเนี่ย
แตงโม วันละกี่ลูกดีอะ <laughs> 8 ลูกก็พอแล้วมั้ง
อ๋อ8 ลูกก็พอแล้วมั้งแสดงว่ามีมากกว่านี้ใช่ไหม
สาวๆเร็วๆวันนี้แม่ค้าว่างมากเลยอยากขาย
อยากขายอยากขาย
<laughs> ที่เมื่อวานนี่ลุมกันโอ้โหหอยเหยสั่นหมดตาย
ขนาดนั้นดิ
มันสั้นมาก มันรีบ นี่ทำทั่วไทยเลยเหรอคะขายทั่วไทยเลยเหรอ
ฮะ
ขายทั่วไทยเลยเหรอคะ
นี่ เยอะอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ผิดหวังนะคะร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
แม่ค้าบอกไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนี่โอ้โห
ไม่ผิดหวังแน่นอน ใช่ป่ะพี่ร้านนี้ไม่ผิดหวังเนาะ
มันเยอะมันเยอะ นี่ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังได้เยอะตลอด
นี่ พริกเกลืออยู่ด้านหลังทุกคน
75จ้ะ
นี่
พี่เอาถั่วไปถุงหนึ่งด้วยเลย 100ไม่ต้องทอน
โอ้พริกเกลือก็ให้เยอะนะน่ะ นั่นดูดิ พริกเกลือก็ให้ลูกใหญ่ลูกโตนะคะ
ฮะ ถั่วอย่างหนึ่งไม่ต้องทอน100เห็นไหมลูกค้าไม่มีดื้อคำว่าดื้อนี่ไม่มี
ลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ สั่งอย่างเดียวแต่
75 75ถุงใหญ่ถุงโต
ดูดิ 75นะคะถุงใหญ่ถุงโตสับปะรดสับปะรด
อ่ะ 100 ค่ะ
เขาใส่ถุงมือแล้วก็เปลี่ยนตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรรวยไหมคะรวยมาก
โอ้แม่ค้ารวยมากนะคะ
<laughs> เราเล่นไม่รวย
<laughs> เดี๋ยวนะ25นี่ได้ครึ่งลูกใช่ไหมคะ
ลูกเดียวค่ะลูกเอ้ยลูกหนึ่งเลยค่ะลูกหนึ่งเลย
ฮะ ลูกนึงเลย <laughs> จริงปะเนี่ยโห
จริง ถ้าเกิดราคาถูกๆได้ใหญ่กว่านี้อีกนะช่วงนี้สับปะรดราคามันแพงมาก
อ๋อ นี่ทุกคน25 บาทได้กันลูกนึงอย่างนี้เลยนะ โอ้โห
ถ้าเกิดช่วงลงก็ได้เยอะได้ใหญ่กว่านี้ค่ะ
น่ะ ใช้ถุงแล้วก็ทิ้งถุง ถ้าถูกอีกก็ได้ใหญ่กว่านี้อีก
ใช่ อ่ะตัวเองเอาอะไร
นี่ ว้า
เอาอะไรดี
ถุงใหญ่มาก
ต้องกดเยอะๆแบบ ไอ้นี่เยอะ
<laughs> กดดันกดดัน
ๆกดดันให้มันซื้อเยอะๆเนี่ยร่วงเลยเห็นไหมเยอะจัด
ลูกใหญ่ลูกโต
เอาอะไร อะไรอีกตัวเองลูกไหนลองไหม เชอรี่ดอยนะปีนึงมีครั้งเดียวนะ
มันแก้วก็เยอะนะเนี่ยดูดิ
เอาปะ
ดู
อ่ะเอาอะไร
ชมพู่
มันแก้วกับชมพู่นะ
โอ้แม่ค้าเปลี่ยนไซส์ถุงนะคะถึงขนาดต้องเปลี่ยนไซส์นะมันล้นแล้วตอนแรกใช้ถุงขนาดเท่าไหร่คะ
มันไม่ได้มันล้น 5 5 คูณ 9
5 คูณ 9ตอนนี้
71 <laughs> มันล้น
71แล้วนะ7 คูณ 11แล้วนะคะ
สองอย่าง อ่ะ50จ้ะ ไอเนี้ยคืออะไรมันไม่มีหรอกไอเนี้ย เอาน้ำปลาหวานหรือพริกเกลือนี่น้ำปลาหวานนี่พริกเกลือ รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง ฝรั่งสดก็มีนะ ไม่สน
นี่ดูแคนตาลูปแคนตาลูป
เอาที่สบายใจ
แคนตาลูปค่ะ
นี่ แคนตาลูปครึ่งลูก25 บาท
ครึ่งลูกแคนตาลูปครึ่งลูกค่ะทุกคน 25 บาทสุดยอด
ครึ่งลูก
อ้าว แคนตาลูปครึ่งลูก25จ้า
อะไรดีคะ
ลูกค้ามาแล้ว
เขาจะซื้อแตงโม <laughs> ขายแตงโมซื้อแตงโม
<laughs> ขายแตงโมซื้อแตงโมลูกค้านะคะ
อะไรดีคะ เลือกเอาเลยเอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจนะคะ
อ่ะ50จ้ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะขายน้ำปลาหวานด้วย
ขายพริกเกลือด้วยเหรอคะ
ขายน้ำปลาหวานกระปุกละ10 บาทค่ะ
กระปุกละกี่บาทนะ
10 บาทค่ะ
โอ้โหกระปุกละ10 บาททุกคนถูก
เอาน้ำปลาหวานลูกเดียวก็พอครับผลไม้ไม่ต้อง
ลูกค้ารอด้านหลังเพียบเลยทุกคนค่ะนี่
<laughs> อะไร โอ้โห
เออ
เขารอลูกค้าเขา
เออ
แป๊บแป๊บ แค่นี้ พี่แป๊บนะคะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็พี่เอาลูกไหนกับสับปะรดนะ
สับปะรดสับปะรด โอ้สับปะรดทุกคนฉ่ำมาก
นี่พี่เอาพริกเกลือแยกยำไปนะอร่อยกว่า รวมกัน3อย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ พริกเกลือแยกยำทุกคน นี่ต้องให้กุ้งแห้งทุกอันเลยเหรอ
ค่ะ
สุดยอดนี่ เดี๋ยวมาดูสับปะรดกันค่ะ
แต่ก็
สวยนะคะสับปะรด เดี๋ยวให้แม่ค้าเปิดให้ดูสักหน่อย
พี่เอาลูกไหน จ้ะ
นี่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 
ไหน
ลูกนี้
อ๋อ
โอเค
<laughs>
นี่
นี่ลูกนี้มันเล็กหน่อยนะใส่มะม่วงเข้าไป
ค่ะ อ๋อเล็กไปแถมอีก ฮะถ้ารู้สึกว่าน้อยไปแถมอีกแถมผลไม้อีก นะคะ
ขับรถมันแพงมันมาแรง
โอ้โห ทุกคนดูดิแถมมะม่วงให้อีกนะจ๊ะ สมกับชื่อร้านเลยนะคะ นี่ ดูแม่ค้าให้พริกเกลือดิ คือไม่น้อยหน้าไปกว่าผลไม้เลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่อิ่ม
เดี๋ยวไม่อิ่มไหมคะบอกเดี๋ยวไม่อิ่มนะคะ
เอาพี่ถือก่อนเดี๋ยวหนูตักน้ำปลาหวานให้
ต่อไปตักน้ำปลาหวาน
ฮะ
สงสารถุง <laughs> แม่ลูกค้าบอกสงสารถุงนะจ๊ะใส่ผลไม้จนสงสารถุงเลย เท่าไหร่คะ
อันนั้น50อันนี้10 บาทเป็น60ค่ะ
น้ำปลาหวานนี่ เขาใส่กุ้งด้วยนะคะ เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็ทำเองเหมือนกันเหรอคะ
ทำเองค่ะ
อุ้ยเก่งนะคะเนี่ย
อันนี้ก็คิดสูตรเองนะ
นี่ อ๋อสูตรเองใช่ไหมคะ
คิดเอง
อ๋อ
ไม่ได้ใส่น้ำบ๊วยค่ะ
อ๋อ <laughs>
มันเป็นสีเขียว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้25หรอ
25ค่ะ
<laughs> เยอะมากนี่แคนตาลูปค่ะใช่ค่ะ
อันนี้นะคะ อันนี้ดีกว่าอันนี้แดงใหญ่
อ้าวเชื่อไหมคะนี่ค่ะครึ่งลูกทุกคน
ครึ่งลูกค่ะ
นี่ครึ่งลูกอย่างนี้เลย
ช่ำๆเลย
ขอบคุณค่ะ นี่
แคนตาลูปนี่ก็คัดมาอย่างดีเลยนะคะ
อ๋อคัดมาใช่ไหมคะ
ไม่เอาตะเกียบ
นี่ แคนตาลูปก็คือครึ่งลูกใหญ่ๆเลย นะคะ นี่
อะไรดีคะ
อย่างนี้เลย
มะม่วง
เอาน้ำปลาหวาน
อะไร จ้ะ
จ้ะพี่เกลือน้ำปลาหวาน
มันจะรกๆหน่อยที่มันไม่มีพื้นที่ไม่พอ
ไม่เป็นไรค่ะ แม็กเสร็จแล้วเอาไปไว้ที่อื่นนะ นี่น้ำปลาหวานค่ะทุกคน เขาให้เยอะอย่างนี้เลย ผลไม้ก็ไม่หวงพริกเกลือก็ไม่หวง
อะไรคะ ฮะ
มะม่วง30แคนตาลูปถุงหนึ่ง
พี่ รอหนูแป๊บนึงได้ปะหยิบให้น้องมันง่ายๆ
มะม่วงเขียว30มาดูกัน เบิกถุงมือ
ปกติขายถุงละ25ไงนี่น้องสั่งพิเศษ
อ๋อพิเศษ30
นี่หนูเอาพริกอะไรไล่ๆยางรวมกันนะ
นี่ โห30ก็คือถุง7คูณ11ก็คือเต็มอีกแล้วนะคะ
เต็ม
ถุง5คูณ8ไม่ได้ละ ไม่ได้แล้วนะทุกคน แคนตาลูปอ้าวแคนตาลูปจ้ะ ดูโอ้โหขอบคุณค่ะ
30 อันนี้สั่งพิเศษ
แม็กเอามาไว้ตรงอื่น แคนตาลูปค่ะ อือฮะ พริกเกลือบ๊วยต้องมา
ให้ทุกอย่างเลย เรียงปั๊บปั๊บปั๊บ
ปับปับปับเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ
จะถามว่าได้กำไรไหมได้น้อย เอาพออยู่ได้
พออยู่ได้เนาะ นี่ค่ะ
แต่ไม่ได้เลยมันก็ไม่ใช่เนาะ
ค่ะ ต้องเราทำอะไรต้องได้กำไรเนาะ
ใช่มันก็ได้น้อยกว่าชาวบ้านเขา
ค่ะ
แต่ได้ใจลูกค้านะ
ได้ใจลูกค้าเต็มๆเลยนี่ โอ้โหอย่างละช้อนอย่างละช้อนเลยนะ
อันนี้สองแล้วแต่
น้ำลายไหล นี่ ถุงใหญ่ๆโตๆ25 บาทอ่ะอันนี้30มะม่วง แช่บ๊วย ที่นี่เขามีมะม่วงแช่บ๊วยด้วยนะจ๊ะ
อ่ะ55จ้ะ
อ๋อ
พี่เอามะม่วง5ถุงนะคะ
มะม่วง5ถุงจัดไปเลยจ้า
น้ำปลาหวาน3แล้วก็พริกเกลือ2
อันนี้ก็ทำถุงละ25เหมือนกันนะจ๊ะ
ค่ะ25 หมด นี้ก็จะเป็นพริกเกลือแยกยำ
จ้ะพริกเกลือแยกยำ
ก็จะเป็นพริกเกลือรวมๆกันนี่นะคะ
ค่ะ โอ้โห เยอะมาก ได้เยอะอย่างนี้เลยทุกคนจ๋า
พี่แล้วก็พริกเกลือ น้ำปลาหวานกระปุกแล้วก็อะไรอีกกระปุกหนึ่ง พริกเกลือแยกยำมานะ จ้ะ
<chuckles> นี่แยกยำ พริกเกลือแยกยำ ก็คือรวมอ๋อไม่ใช่นี่พริกเกลือกะปิ
รวมนี่เลยค่ะ
อ๋อรวมนี่เหรอโอ้โห ยิ่งหลายถุงไปจะยิ่งเยอะไปอีก
<laughs>
โอ้โหแม่ค้าไม่ยั้งมือเลยไม่ห่วงของ นะจ๊ะ
ของพี่ก็เป็น145จ้ะ พริกเกลือ10 บาท
โอ้โหสั่งทีเดียว 5ถุงไปเลยนะจ๊ะแล้วก็มีพริกเกลือ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่มสั่งพริกเกลือเพิ่มโอเคค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะโมขอเป็นฝรั่งแช่บ๊วยก่อน ฝรั่งแช่บ๊วยก็ต้องกินกับพริกเกลือบ๊วย นี่ ให้อย่างเยอะ หอมหวาน กรอบชื่นใจ กรอบนอกนิ่มในอ่ะ
กรอบนอกนุ่มในหรือเปล่า
อร่อย นิ่ม กินเลยค่ะ
ครึ่งลูกเหรอ
ลูกใหญ่แบ่งเป็น4ส่วนอ่ะ ชื่นใจสด ลองกินมะม่วงดู หวานนอกเปรี้ยวในนิดนึงอร่อย เขาทำมีฝีมือมากเลยเรื่องแบบกรอบๆเลย มาซื้อกันทุกคน ถุงใหญ่ไปเลย ลูกค้าบอกกินปังตาย ถ้าเพื่อนชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ช่องก็มาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel